สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาพบกับ4แยก ชาแนลอีกแล้วครับผมมื้อนี้ ได้ก๋วยเตี๋ยวครับผมได้ก๋วยเตี๋ยว ได้ก๋วยเตี๋ยวได้หลายแซ่บๆมื้อนี้พิเศษครับผมพี่น้องฝากช่องนำนะครับผมถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืม กดติดตามให้สี่แยกนำเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปบ่ว่าสิเป็นภายในประเทศหรือต่างประเทศขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผม มีอะไรก๋วยเตี๋ยวมาฝากเด้อครับเด้อวันนี้ได้ก๋วยเตี๋ยว บ้านดงขวางครับกับแม่ตุ๊ก พุ่นพริกเผาเองครับผมพุ่นเอ้ยพริกเผาเองแซ่บๆมื้อนี้ สุดใหญ่เด้อพี่น้องแบบพริกเผาเองครับผมตัวนี้ พริกเผาเองเด้อครับเด้อโอ้ย แซ่บๆครับมื้อนี้ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเด้อพี่น้องเด้อ มาหากินมากินหยังไหนครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้หิวข้าวจักสิกินหยัง คิดอยากก๋วยเตี๋ยวอะนะครับ ครับผม พริกจีนำ ก๋วยเตี๋ยวหมูเด้อครับเด้อมื้อนี้ได้ก๋วยเตี๋ยวหมูครับเผ็ดเผาไว้เองครับผม ใส่ไป จังสิแซ่บๆมักสิไปเผ็ดหน่อยหนึงพี่น้อง เผาไว้เองเด้อครับเด้อบักเผ็ด ผักสลัดมีผักสลัดแล้วก็ผัก โหระพา ผักสลัดปลูกเองเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่กะปิ ของตะคูกันเนาะครับเนาะ พี่น้องเอ้ยหลายๆครับ ใส่ถั่วดินนำครับพี่น้องนี่ ใส่ถั่วดินเรียบร้อย พี่น้อง เดี๋ยวมันสิอืดเนาะครับเนาะ <laughs> มามามาพี่น้องมา มากินก๋วยเตี๋ยวนำกันมื้อนี้ มื้อนี้บ่ได้ไปตลาดครับผม ติดภารกิจ <laughs> ติดภารกิจมื้อนี้บ่ได้ไปตลาด ปกติมื้อนี้วันจันทร์สิได้ไปตลาด ติดภารกิจเลยบ่ได้ไปซ้ำพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ยจานบักใหญ่ พุ่น หลายๆครับพี่น้องหลายๆบ่แม่นสิมันอืดเด้ เดี๋ยวมันสิอืดต่อไปนี่ พุ่นผักเพิ่นครับ มามาพี่น้องมานี่ ลองซิมมาลูกชิ้นก่อน ผมเอาบักถั่วดินใส่น้ำพี่น้องเอ้ย เอาถั่วดินใส่น้ำ ผมลวกหมูใส่อีกครับ ผักก็งามอีหลี ผักแม่บ้านปลูกไว้เองครับผม ปลูกเป็นสวนเลย กินได้หวานครับมื้อนี้ โอ้ผักสลัดก็งามงาม ลองดูโดดครับพี่น้อง กินผู้เดียวเลยครับเด้อไอ้เป็นเอา กินยามใดก็แซ่บมันนั่นพี่น้องเอ้ย กินก๋วยเตี๋ยวผักมันต้องได้หลายเนาะครับเนาะ กินก๋วยเตี๋ยวต้องผักเยอะๆ ลูกค้าประจำเพิ่นครับผม ได้หลายๆ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวบ้านดงขวางเลยครับพี่น้องเด้อ ก๋วยเตี๋ยวบ้านดงขวางทุ่ง คืออยากมื่นว่ะ พี่น้องเอ้ย สมกับการรอคอย <laughs> มันสายนำเลยเนาะพี่น้องเนาะ คงสิบ่ว่ากันครับผม มันเริ่มสิเที่ยงเลยนะครับ จะมาสั่งเพิ่นมากิน เบิดครับผม ถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้สี่แยกนำเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามได้รับชมพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับผม